พูดเรื่องนี้แล้วน้ำตาจะไหล โอ้วันนั้นกูคิดอะไรอยู่ทำไมกูถึงคิดแบบนั้น นึกว่าทุกอย่างจะดีเอง แต่ทุกอย่างมันไม่ได้ดีแบบนั้น วันนี้ผมมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับรถ Hybrid ว่าทำไมยังมีความน่าใช้กว่ารถ EV ในปัจจุบันนี้ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ปีที่ผ่านมา EV นี่มีความน่าสนใจสูงที่สุดเลย ถือว่าเป็นปีที่หอมหวนของรถ EV เลยตลอดปีที่ผ่านมา แต่สุดท้าย ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีแบบนั้น เปลี่ยนแปลงได้แบบรวดเร็วมาก วันนี้เรามาเล่าให้ฟังว่ารถ Hybrid เนี่ยมันมีอะไรบ้างเทียบกับ EV หนึ่งคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถานีชาร์จวันนี้เรื่องจริง คุณไม่ต้องกังวลเลย คุณขับ Hybrid เพราะว่าอะไรครับ มัน 2 ระบบ แล้ว Hybrid ปัจจุบันนี้นะ คุณชะลอความเร็วเนี่ยมันตัดเข้า Hybrid เลย เงียบกริบเหมือนรถไฟฟ้าเลย overall เนี่ยสามารถประหยัดพลังงานได้เนี่ย plug-in Hybrid แล้วก็รวมถึงการใช้สันดาปคู่ไปด้วย ขับได้ถึง 20-30 กิโลเมตรต่อลิตรโอ้โหโคตรนิ่งเลยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องการชาร์จ และที่สำคัญคือเราไม่ต้องมานั่งรอชาร์จไฟอ่ะ เราจะไปไหนมาไหนไม่ต้องมานั่งรอชาร์จไฟไปต่างจังหวัดไม่ต้องรอชาร์จไฟ โอ้โห Hybrid นี่ดีกว่า ผมจะบอกว่าตัว Hybrid เนี่ยยังจะน่าใช้ต่อไปอีกเนี่ย3-4 ปี และ Hybrid ก็จะมีการพัฒนาเรื่องของระบบกลไกเนี่ยในเรื่องของการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยให้สามารถที่จะประหยัดพลังงานได้มากขึ้นอีก ผมถึงบอกว่าระบบ Hybrid กับระบบสันดาปเนี่ยจะเคียงคู่กันไปโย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 ตลอดไป นะผมบอกเลยว่าเรื่องนี้สำคัญมาก ข้อ 3 ผู้ผลิตมีความน่าเชื่อถือแน่นอนด้วยคุณภาพเรื่องคุณภาพเรื่องระบบ Ecosystem ต่างๆ หลายๆเรื่องที่วางไว้เนี่ยมันมีความ stable มีความเสถียรเพราะรายการผลิตที่มีความผิดพลาดมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าในปัจจุบันนี้ ข้อสุดท้ายคือข้อสำคัญที่สุด พูดเรื่องนี้แล้วน้ำตาจะไหลนะครับ ผมบอกเลย ราคาขายต่อจะมีความเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างรถไฟ Hybrid กับรถไฟฟ้าเนี่ยผมบอกเลยครับ ใครซื้อรถไฟฟ้าณช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะเจอผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณในการตัดสินใจครั้งนี้ อีก3 ปีข้างหน้าคุณจะรู้สึกว่า โอ้วันนั้นกูคิดอะไรอยู่ทำไมกูถึงคิดแบบนั้น นึกว่าทุกอย่างจะดีเอง แต่ทุกอย่างมันไม่ได้ดีแบบนั้น ใช่ไหมครับ ผมบอกเลยครับว่านี่คือสิ่งที่เราเองเราต้องคิดตรึกตรองอยู่นานนะครับ อยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่งนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยรถสันดาปเคียงคู่กับรถ Plug-in Hybrid ก็ยังมีความน่าใช้กว่า EV นะครับ EP นี้ก็ให้ข้อมูลไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับในการตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์ คุณจะได้ซื้อรถอย่างมีคุณภาพไม่ต้องไปนั่งเสียใจในภายหลังอีก 3 ปีข้างหน้า ผมเตือนแล้วอ้นขายครับผมขอบคุณครับ